ก่อนจะเริ่มรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ช่องของเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกดีไซน์ สมรรถนะและฟีเจอร์สำคัญอย่างครบถ้วนสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการกลับมาของตำนานซีดานจากโตโยต้าที่เคยเป็นที่จดจำในยุค 80-90 และตอนนี้กลับมาอีกครั้งในปี 2026 กับโฉมใหม่ของ Toyota Cressida ที่ผสานความหรูหราความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ Toyota Cressida 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดแต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของดีไซน์คลาสสิกในสไตล์ซีดานหรูหราระดับสูง เส้นสายภายนอกยังคงเน้นความเรียบหรู โฉบเฉี่ยวฝากระโปรงหน้ายาวช่วงท้ายสั้นพร้อมไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เฉพาะรุ่นที่มอบความรู้สึกทันสมัยแต่คงกลิ่นอายความเป็น Cressida เอาไว้อย่างชัดเจนกระจังหน้าโครเมียมใหม่ที่เน้นความแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายพิเศษก็เสริมให้รถดูมีบุคลิกที่โดดเด่นมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Cressida 2026 ออกแบบด้วยแนวคิดความเรียบหรูและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ เบาะหนังแท้แบบพรีเมียมพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งครอบครัวหรือผู้บริหาร หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลระบบเสียงจาก JBL ช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จไร้สาย ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามต้องการ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Cressida 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 2.5 ลิตรที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิง โดยให้กำลังรวมมากกว่า 220 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT ที่ตอบสนองได้นุ่มนวลและแม่นยำ การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจแม้ในขณะใช้ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และด้านหลังแบบ multi-link ให้การเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยละเลย Cressida ใหม่ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในการใช้งานทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือเดินทางไกล Toyota Cressida 2026 ยังเพิ่มประสบการณ์ใหม่ด้วยระบบขับขี่แบบปรับได้หลายโหมด เช่น Normal Eco และ Sport ที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพถนนหรือสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเบรกมือไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับ Auto Hold ได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Cressida 2026 คือการใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับยูโร 6 พร้อมรองรับน้ำมัน E20 และยังมีโหมด EV ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะทางสั้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความเงียบและปลอดมลภาวะ ด้านการใช้งานจริง Cressida ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานหรูในราคาจับต้องได้ ใช้งานได้ทั้งแบบรถครอบครัวหรือรถสำหรับผู้บริหาร ด้วยสมรรถนะที่ครอบคลุมทุกมิติ ความนุ่มนวลขณะขับขี่ความเงียบภายในห้องโดยสาร และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Cressida 2026 กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถยนต์ระดับกลางถึงพรีเมียมในปีนี้ ถ้าคุณชอบรถที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีบุคลิกที่โดดเด่นแต่ไม่หวือหวา และมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย Toyota Cressida 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในเวลานี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วโลก เราจะกลับมาอีกครั้งกับรถรุ่นใหม่ รีวิวจัดเต็มและทุกฟีเจอร์ที่คุณอยากรู้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ